สวัสดีครับ Tractor Backhoe พามาดูโซ่แท็กสำหรับรถขุด Backhoe pc ยี่สิบสามสิบนะครับ นี่นะเรามาดูของเก่านอกแท้เลยเก่าญี่ปุ่น สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ เก่าแต่สีนี่ใบยังไม่สึกเลย นะ ยังสวยๆอยู่นะครับ นี่ดูข้อบูทครับข้อบูทเต็ม ข้อบูทเต็มนะครับ แท็กกว้าง นี่นะแท็กกว้างสามสิบนะครับ แท็กกว้างสามสิบเซน จำนวนข้อสี่สิบหกข้อ นี่นะ ร่องประมาณสี่เซนนะครับ จำนวนข้อสี่สิบหกข้อนะ ระยะห่างข้อก็ประมาณสิบ ประมาณสิบ สิบจุดห้าอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะ ท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ นี่นะเราวัดให้ดู กึ่งกลางข้อ center ระยะปิดนะ วัดกึ่งกลางข้อถึงกึ่งกลางข้อ ก็ประมาณสิบ สิบเซนสิบจุดห้าอยู่ประมาณนี้นะ นี่นะ โอเคนะครับ สิบจุดห้านะฮะ สี่สิบหกข้อ ของญี่ปุ่นแท้ครับสภาพสวยๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นตัวนี้ โอเคนะครับ